สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง TasteofLuxe นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ โดยเลือกจากขวดที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ โดยขวดด้านซ้ายจะเป็นขวดที่หนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนเลือกขวดที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า อะไรคือความท้าทายที่รอการตอบรับจากเรานะคะ อะไรคือความท้าทายหรือสิ่งที่รอให้เราเผชิญหน้าแก้ไขและจะเกิดการเรียนรู้นะคะ การอ่านเป็น General Reading นะคะ ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานบวกกลับไปนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วสามารถคลิกไปตรงช่องกล่อง Description เลือกตรง Time Stamp ได้เลยนะคะ ว่าเลือกกองที่หนึ่งสีเขียวนะคะ กองที่สองสีขาว หรือกองที่สามสีชมพู ขออนุญาตเริ่มจากกองที่หนึ่งเลยนะคะ เก็บกองที่สองกับกองที่สามก่อนนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ สีขาวนะคะ ความท้าทายอะไรที่รอเราเรียนรู้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองจริงๆนะคะ เป็นคนที่สร้างความมั่นคงขึ้นได้นะคะ เป็นคนที่ลุยไปข้างหน้า แล้วก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในการทำงาน มี passion ในการทำงานนะคะ ความท้าทายก็คือสิ่งที่เป็นอดีตของเราเนี่ยค่ะ มาสร้างตัวตนเราขึ้นมา ทำให้เราเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถสร้างความมั่นคงได้ ประสบการณ์ที่ผิดหวังนะคะ เป็นความท้าทายของเรานะคะ ที่อยากจะให้เราเนี่ยปลดปล่อยนะคะ ความผิดหวังที่มีนะคะ ออกไปเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับหลายๆสิ่งเข้ามา ให้เราเรียนรู้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณเป็นคนที่มีเก้าถ้วยแล้ว คุณขาดแค่ถ้วยเดียวนะคะ ถ้าอีกถ้วยเดียวคุณก็ครบสิบถ้วย คือความสุขอย่างแท้จริงนะคะ คุณอาจจะต้องการการร่วมมือหรืออาจจะต้องการการเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แต่ความผิดหวังหรือว่าประสบการณ์บางประสบการณ์อาจจะปิดกั้นหรือว่าทำให้เราเนี่ย ไม่อยากจะเปิดโอกาสให้กับการเรียนรู้ในลักษณะเดิมๆนะคะ ไพ่ให้คำแนะนำว่าขอให้คุณเนี่ย เรียนรู้กับความท้าทายครั้งนี้นะคะ ทุกสิ่งที่ผ่านมา ขอให้เราปลดปล่อยมันไป เพื่อสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในระดับบนต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะความมุ่งมั่นของคุณมีอยู่แล้ว แพชชั่นคุณมีอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเติมเต็มให้ครบสิบถ้วย นะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมได้คำว่า not the right time กับ peaceful resolution นะคะ เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ไม่สมหวังนะคะ เราได้รับการเรียนรู้แล้ว ตอนนั้นอาจจะ ไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จไม่สมหวัง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และยังไม่ใช่เวลาที่ เหมาะสมนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เราจะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะได้รับสิ่งที่เราต้องการ นะคะ ความขัดแย้งที่มีจะค่อยๆลดลง นะคะ ทุกอย่างสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ใกล้จะถึงเวลาที่เกิด ข้อยุติทางความขัดแย้งนะคะ จะเกิดระยะเวลาแห่งความสงบและก็ความสุข ในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณ เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับคนที่เลือกขวดที่หนึ่งนะคะ จบแล้วนะคะ มาต่อคนที่เลือกขวดที่สองนะคะ ขวดสีขาวนะคะ ขวดสีขาวไพ่บอกว่าอะไรบ้างนะคะ ความท้าทายของคุณ นะคะ คุณเป็นคนที่ มีความคิดริเริ่มอยู่ บ่อยๆนะคะ แต่ว่า มีความลังเลว่าจะเลือกทางไหนดี เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราคิด แล้วมันก็เกิดความคิดซ้อนขึ้นมาซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆ คือเป็นคนคิดไวอะค่ะ คุณเป็นคนคิดไว แล้วก็คิด คิดได้หลากหลายมาก มีมุมมองเกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นคนที่ความคิดสร้างสรรค์ดีมากนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่าง ได้ตามความต้องการหมดนะคะ ทำให้เราเกิดความลังเลว่า อืม จะจัดการทางไหนก่อนดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไพ่อยากให้คำแนะนำว่าความท้าทายของคุณก็คือ ขอให้คุณ เอ่อ เรียนรู้ความต้องการที่แท้จริงว่า คุณต้องการอะไร คุณอยากทำอะไร นะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์และก็ไม่ ไม่ทำให้เราเนี่ยเกิดความสับสน นะคะ และเรามุ่งตรงไปเส้นทางนั้นเส้นทางเดียวไปก่อนนะคะ อะไรคือความจำเป็นความต้องการมากที่สุดสำหรับเรา นะคะ ซึ่งไพ่ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าการที่เราเป็นคนคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาเนี่ย ขอให้เราดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ให้เราดูแลสุขภาพแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ความท้าทายของคุณคือความชัดเจนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนทำให้เราผิดหวัง นะคะ ให้เราปลดปล่อยออกไปนะคะ เราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมกับเรา เพราะนั้นถ้าเหตุการณ์หรือว่าคนคนไหนที่ทำให้เราเนี่ยผิดหวังหรือว่าเสียใจซ้ำๆนะคะ ขอให้เราปลดปล่อยออกไปนะคะ เพื่อทำให้คุณมีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับคำตอบว่าทางไหนที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ไพ่ให้คำแนะนำว่าอะไรบ้าง ไพ่ให้คำแนะนำว่า assertive กับ improve health นะคะ ซึ่งก็ตรงกับไพ่ทาโร่นะคะว่า ตอนนี้ให้เราโฟกัสสิ่งที่ทำให้เรามีสุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางจิตใจนะคะ ไม่กดดัน ไม่เครียด ปล่อยวางนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ assertive คือความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีความชัดเจนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ นี่คือความท้าทายของคนที่เลือกขวดที่สองนะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อคนที่เลือกขวดที่สามนะคะ คนที่เลือกขวดที่สาม หรือขวดสีชมพูนะคะ ความท้าทายของคุณคืออะไร นะคะ ความท้าทายของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่มีมุมมองที่หลากหลายนะคะ คุณเป็นคนที่คิดต่าง นะคะ มีความเป็นตัวตน มีเอกลักษณ์อย่างแท้จริง เป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ นี่คือข้อเด่นจุดเด่นของคุณเลยนะคะ ความท้าทายของคุณก็คือนะคะ ขอให้คุณเนี่ยใช้มุมมองที่หลากหลายในการดำเนินชีวิต นะคะ บางครั้งนะคะ เราผ่านเหตุการณ์มามากมายนะคะ คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างทางไว้มากนะคะ ให้ปล่อย สิ่งที่มารบกวนสภาวะจิตใจนะคะ รบกวนการที่จะนำทางไปสู่โอกาสใหม่ๆนะคะ เมื่อมีคนหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ขอให้คุณรับโอกาสนั้นไว้นะคะ ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าความทรงจำนะคะ หรือประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะ ออกไปเพื่อที่เราจะได้เกิดการเรียนรู้ใหม่นะคะ ขอให้เราเนี่ยให้โอกาสกับคนหรือว่างานนะคะ ในการทำงานเรียนรู้เป็นลักษณะรอมชอมช่วยเหลือกันนะคะ คือไม่มีถูกไม่มีผิดแน่นอน เพราะทุกคนทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เพราะฉะนั้นเราก็เปิดโอกาสให้เขาเสนอความคิดเห็นนะคะ รับฟังความคิดเห็นแล้วก็ลองมาดูเปลี่ยนมุมมองดูว่าเออมันจะเป็นจริงอย่างที่เขาคิดไหมนะคะ ความที่เราประสบความสำเร็จมาเยอะนะคะ มีมุมมองนะคะ มุมมองเราอาจจะแตกต่างจากมุมมองเขา บางทีเราอาจจะคิดว่าเราเคยทำสิ่งนั้นแล้วไม่ประสบความสำเร็จเราก็เลยคิดว่าที่เขาเสนอมาอาจจะไม่ตรงนะคะ แต่ขอให้เราเนี่ยเปิดใจนะคะ วาง วางใจเป็นกลาง แล้วก็ลองให้โอกาสเขาเอ่อเสนอแสดงเหตุผลนะคะ อย่าเพิ่งปิดกั้นนะคะ เพราะว่าโอกาสมีมาเสมอทุกวันนะคะ เหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆ ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะใช้ไม่ได้ พรุ่งนี้อาจจะใช้ได้ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีรายละเอียดในการทำงานมากนะคะ คุณเป็นคนที่รอคอย เป็นคนที่อดทนนะคะ เวลาทำงานเนี่ยคุณจะไม่ใจร้อน คุณจะรอจนกว่ามั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นความท้าทายของคุณก็คือให้เราเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะ เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้พัฒนาแล้วก็ทดลองงานใหม่ๆ เกิดมุมมองใหม่ๆที่หลากหลายนะคะ เราทำได้อยู่แล้วค่ะ เพราะเราเป็นคนเก่งนะคะ มีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ขอให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสให้คนอื่นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าเสนอแนะนะคะ หรือว่าเพิ่มเติมไอเดีย เพื่อให้คุณรองรับไว้ใช้เป็นประสบการณ์หรือเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ สำหรับคำแนะนำคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ได้คำว่า compromise กับ trust นะคะ ลักษณะคล้ายกันกับไพ่ทาโร่นะคะ คือขอให้คุณมีความศรัทธา มีความเชื่อมั่นนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยกำลังดำเนินไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ และเวลาทำงานนะคะ compromise ก็คือให้ความหมายว่าเราเกิดการเรียนรู้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เราสามารถที่จะนำ หนทางมาร่วม mix กันได้ แล้วก็เลือกหนทางที่ร่วมกันไปสู่เป้าหมายได้นะคะ บางอย่างที่เขาเสนอมาเนี่ยอาจจะเข้าท่านะคะ ลองมาพูดคุยปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เกิดความสมดุลและเลือกหนทางที่เอ่อเกิดผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ แต่ทุกคนคือไปด้วยกัน วินวินทั้งคู่นะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคน ที่เลือกขวดที่สาม แล้วก็ทั้งสามกอง หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจทุกคนนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง TasteofLuxe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe Like Share ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ